นี่แกซื้อมาเพราะพาชนหรือเพราะชอบเนี่ย
เปล่า แกก็รู้ว่าของพวกเนี้ยของชอบฉันทั้งนั้น
แหมทีเมื่อก่อนนะฉันบอกว่าแกซื้อแกก็ไม่ยอมซื้อบอกจะเก็บเงินซื้อบ้านซื้อบ้านแล้วไหนอะบ้านเนี่ยแกอยู่กับเขาไปได้ไหมเนี่ย
ความสุขของฉันน่ะแกอย่าพูดมาก ก็ตอนเนี้ยฉันอยู่คนเดียวแล้วนี่จ้าอีกอย่างอ่ะอีตูนมันก็ไม่ได้อยากได้บ้านอะไรเลยฉันละเบื่อเอาเงินมาซื้อของดีกว่า พวกแกไม่ต้องพูดมากเอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปให้ฉันด้วย เก็บให้หมดทุกถุงนะจ๊ะ เอาให้ครบ
ค่ะ
ชนงชแนลนะคะ
อ่ะค่ะสวยดีอ่า เอาที่สบายใจค่ะ
สวยหรือยัง ดูสิ
เดียวใครว่าศิลปินไส้แห้งอะครับมื้อนี้เบาๆสามพันห้าเองครับ
โยเด็ดมาถ่ายรูปกัน ไปนั่งข้างหลังเลยแก ทำกล้ามหล่อๆด้วย กล้ามกล้าม เบ่งกล้ามแน่นๆ เออ นี่แหละโอ้ยรูปนี้เลิศ
นี่อีชนีแกโพสรูปลงแบบเนี้ยคนอื่นจะไม่เข้าใจผิดหรือไงยะ
ไม่สนหรอกอยาก
เฮ้ยอีชนีนี่
นี่ รูปนี้กล้ามแกโตมากเลยเอารูปนี้อัพละกัน
ฝันที่เป็นจริงก็เว้ยงานกูโกอินเตอร์เจอกันอีกทีชิบุย่านะครัช
อ่ะไอ้ตูน
เอา
นั่งหน้าอย่างคนอกหักไอ้มึง
เลย โอ้กูก็ปกติดีนี่แหละ
โอ้ยปกติของมึงแต่มันไม่ปกติสำหรับพวกกูเลยว่ะ
อืม เฮ้ยไอ้ปี้
เฮ้ย มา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 
เฮ้ย
เฮ้ย
มาได้ไงเนี่ยมาทำอะไรวะ
ก็กูก็เป็นนักดนตรีที่นี่อยู่แล้วอ่ะพวกมึงอ่ะมาได้ไงนักดนตรี
โอ้โหนักดนตรี ก็นี่อะดิ
เอา
พาไอ้ตูนมาสงสัยจะอกหักดูหน้าอย่างหมาหงอยใช่ไหม
เอา เออแล้วเรื่องโมเดลบ้านที่อยู่ในเน็ตอะที่คนก็สนใจมึงอะยังไงวะ
โอ้อันนั้นน่ะเหรอ
เออ
แต่ว่าคนที่สนใจก็สนใจอะนะ แต่บอกตามตรงว่ะไอ อันนั้นนะกูไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจทำเลย
โหโคตรติดเลย ติดมาก
ติดมากจริง
เฮ้ยเฮ้ยตูนตูนตูนแล้วเรื่องที่ไอ้เค้กอ่ะ มันคบคนอื่นอ่ะจริงปะวะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เพิ่งเลิกกัน
กูเห็น status อ่ะในเฟซบุ๊ก
มึงเนี่ย
เห็นด้วย
จริงเหรอวะ
นี่
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้คุยไปอาทิตย์แล้ว
อ้าว
เฮ้ยนี่กูพาพวกมึงมาสังสรรค์เนี่ยกูไม่ได้ชวนพวกมึงมาคุยดราม่าเรื่องกูเนี่ย
เอา
มึงก็
มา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 อ่างั้นสังสรรค์สังสรรค์สังสรรค์ อ่าขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวขอช้อนด้วยนะครับ
แล้วมึงก็ไม่ได้เจอกันนาน
เหี้ยปากมึงลื่นนี่คือ
โอ้ย
ไอ้เนี่ยไม่เท่าไหร่ฮะมึงเบาหวานกินเอาหน้าตาดูหมองๆดูดิ
จ้าอ้าว นี่มึงเป็นเบาหวานเหรอ
เป็นเบาหวาน
เฮ้ยเป็นเมื่อไหร่นี่เพิ่งเป็นเมื่อวานเอง
เขาเป็นพร้อมมีแมวเนี่ย
โหตกลง
เบาหวานด้วยเหรอเนี่ย
เบาหวาน
ไม่น่าถูกเบลอขนาดนี้
ใช่ เฮ้ย
มึงแล้วไงมึงแล้วไง
ตลก กูไปเติมมะนาวก่อนนะ
ไม่ต้องเติมเปรี้ยวมาก
ฮัลโหลครับพี่ โอ้ยนัดคุยวันนี้เลยครับ โอ้ยเดี๋ยวผมขอเช็คคิวก่อนนะครับพี่ วันนี้วันนี้ โอ้วันนี้ว่างครับ ตอนนี้เลยครับ โอ้โหสบายมากครับ โอ้สำหรับพี่ผมมีทั้งวันน่ะ โอ้ยพี่โอ้โหพี่ไม่เป็นไรครับไม่อยากอยู่ห้องพอดีพี่ เออ ร้อนๆยังไม่รู้พี่โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะพี่ โอเคครับผมครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ฮัลโหล โอ๊ตเหรอก็คิดถึงโอ๊ตอยู่ไงคะ อืม ดูหนังอีกแล้วเหรอ ดูทุกวันเลยทำไมน่ารักอย่างนี้อ่ะ คุยทานข้าวก็ได้ว่างค่ะว่างเหมือนกัน อ๋อได้สิค่ะ
คุณตูนพร้อมนะคะ กล้องพร้อมนะคะ
ห้า สี่ สาม สอง คิวค่ะ
จริงหรือเปล่าคะคุณตูนที่มีญี่ปุ่นมาขอซื้อบ้านหลังนี้แต่คุณตูนกลับปฏิเสธไปนะคะ
อ๋อ ไม่ขายแล้วครับคือบ้านหลังนี้มีเจ้าของแล้ว
อืมแล้วคุณตูนได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
แฟนของผมอะครับ จริงๆบ้านหลังนี้ไม่ ทำไม่ได้จริงหรอกครับ อย่างกับบ้านการ์ตูน
อ้าวแล้วอย่างนี้คุณตูนจะสร้างมันขึ้นมาทำไมล่ะคะ
โอ้ยผมสร้างมาทดแฟนผมเหมือนกันครับ คือแฟนของผมเนี่ยอยากได้บ้านมาก ผมก็เลยสร้างโมเดลเล่นๆมาให้เขาเนี่ย ตูน เค้กเป็นไรวะ ผมอยากให้ บ้านหลังเนี้ย ทำให้เขามีความสุข และมีผมอยู่ด้วย